สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะพาเที่ยว ที่ Tahiti นะคะ ประเทศ ฟรังก์โฟนเปรินีเซีย อันนี้จะเป็นที่พักโรงแรมของเรานะคะ จะติดกับมหาสมุทร แปซิฟิกใต้ โรงแรมที่นี่จะใหญ่มาก ดีที่ ที่สุดใน Tahiti ค่ะ เป็นวิวที่สวยงามมากเลยนะคะ ให้ ชมวิวไปเรื่อยๆค่ะ ประเทศฟรานซ์โปลินีเซียนะคะ ส่วนมากจะเป็นนักธุรกิจค่ะ คนรวยที่ขนเงินมาลงทุนที่นี่ แล้วก็ทำโรงแรมใหญ่ๆ ทำกิจการ ท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่าที่นี่จะเสียภาษีที่ น้อยที่สุดค่ะ การกระจายเขาก็กระจายรายได้ให้กับ ประชาชนท้องถิ่นด้วย เช่นเราอยู่โรงแรม เราจะเช่ารถหรือเช่า มอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ย เขาจะแยกให้ประชาชนคนในท้องถิ่นเนี่ย รับงานนี้ของเขาเขาก็จะคิดแต่ค่าห้อง อันนี้เขาเหมือนกับกระจายโรงแรมกระจายรายได้ไม่อยู่กับเจ้าสัวเหมือนเมืองไทยคุมหมด อันนี้เขาอยู่กันดีค่ะ อันนี้จะเป็นพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ส่วนมากคู่รักก็จะมามองดูพระอาทิตย์ตกดินตกดินเพื่ออธิษฐานกันค่ะ อันนี้เราถ่ายบนจากล็อบบี้โรงแรม อันนี้ ไกด์ แท็กซี่จะมารับเรามาที่โรงแรมแล้วเราก็นั่งดื่มกัน อันนี้สระว่ายน้ำเนี่ยจะมีถึงสามสระ อันนี้เรามาที่หัวหินไอซ์แลนด์ที่ ย้ายเกาะมาอีกที่เกาะหนึ่งนะคะ เราจะทำคือมันจะมีสองเกาะ ถ้าทำคลิปเดียวกลัวมันจะหลายตอน อันนี้เราเอามารวมกัน อันนี้ก็จะเป็นสระแม่ สระว่ายน้ำค่ะ ไป ส่วนมากโรงแรมที่นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเน้นธรรมชาติคล้ายๆกันหมดค่ะ อันนี้ถ้าใครสนใจว่าเราไปเที่ยว ไปพักที่โรงแรมไหนบ้าง ก็ ติดต่อได้นะคะ เราจะให้ความแนะนำ อันนี้ไป อันนี้จะมีแบบ แต่ละที่จะมีแต่โรงแรมใหญ่ๆนะคะ คนที่ Tahiti ส่วนมาก พวกคนรวยเศรษฐีค่ะ อันนี้เราได้เพื่อนใหม่นะคะ ส่วนมากคนที่นี่จะพูดได้ถึงสามภาษานะคะ ทาง โรงเรียนทางราชการ เขาจะสอนภาษาราชการคือภาษา ฝรั่งเศสแล้วก็เสริมอังกฤษข้างล่าง และคนท้องถิ่นก็จะเป็นภาษา Tahiti ค่ะ การที่เราได้ไปท่องเที่ยวแต่ละที่สถานที่ก็จะแตกต่างกันไปนะคะ อันนี้จะ ที่นี่จะเน้นแค่การท่องเที่ยวนะคะ ประชากรเนี่ยมีน้อยมาก ข้อเสียของการซื้อแพ็กเกจทัวร์คืออาหารมันจะเหมือนเดิม แต่ละที่ก็จะ กินแบบเดิมๆค่ะ มันไม่มีการเปลี่ยนแปลง อันนี้จะเป็นเกาะโมลาค่ะ จะรูปเกาะนี้จะเป็นรูปหัวใจ คนที่นี่ก็จะมาขอแต่งงานกันที่นี่นะคะ เพราะว่าเชื่อเรื่องความรัก วันนี้เรานั่งมอเตอร์ไซค์ค่ะ เพื่อที่จะ ชมวิวรอบเกาะเลย อากาศนี่ก็จะร้อนนะคะ สีน้ำทะเลที่นี่จะใสค่ะ เป็นสองสี เป็นสิ่งมหัศจรรย์ มีที่นี่ที่เดียวค่ะ แต่ละที่ก็จะ ก็ไม่แตกต่างกันเยอะค่ะ อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ เอ๊ะ ลืมราคาไว้ เช่าวัน ละเท่าไหร่ ก็เกือบร้อยยูโรนะ
อันนี้จะเป็นปั๊มน้ำมันสำหรับเรือนะคะ
แพง ทุกอย่างแพงค่ะที่นี่
อันในบ้านเราไม่เคยเห็นเราก็จะถ่ายรูปให้ดูนะคะ อันนี้ภูเขาเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนเป็นรูปหัวใจ อันนี้จะเป็นศูนย์วิชาชีพให้นักเรียนว่า เป็นการเรียนทำแยมค่ะ และมีใบประกาศสามารถเปิดร้านบริษัทได้ที่นี่ เขาจะต้องรู้ตัวเองว่าต้องการทำอะไรค่ะ อันนี้เรานั่งมอเตอร์ไซค์มา กลัวมากค่ะ ทาง ทางดีแต่มันทางแคบ กว่าจะขึ้นเขามาชมวิวจุดนี้ได้ ตรงนั้นก็จะเป็นทะเล ถ้าเราล่องเรือก็จะแล้วแต่เราจะจัดโปรแกรมส่วนตัวของเรายังไง อันนี้มันมีแต่ธรรมชาติที่สวยงาม อันนี้อาหารเช้าเขาจะจัดแบบนี้นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นที่ของโรงแรมนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นทะเลจักรยานทางโรงแรมให้มีบริการ แต่จักรยานที่ถ้าหยุดต้องปั่นถอยหลังค่ะ อันนี้จะมีแต่วิวสวยๆนะคะ เราเที่ยวบนบกค่ะ อันนี้ต้นอะโวอะโวคาโดเพิ่งเคยเห็น อันนี้เป็นทริปทัวร์ของเรา เขาบอกว่าปิกนิกทาง ทางเจ้าของทัวร์เขาจะห่ออาหารมาให้กิน อันนี้วานิลานะคะ ที่เขามาทำแบบเป็นกลิ่นวานิลาใส่ไอศกรีมหรือของหวานก็ต้องเอาไปตากแห้งก่อน ราคาจะสูงนะคะ และได้ยินวิธีการทำของเขา อันนี้จะเป็นฟาร์ม ฟาร์มไข่มุกที่นี่จะมีชื่อเสียงมากค่ะ จะสอนวิธีเลี้ยงทำยังไง ไข่มุกที่นี่จะเป็นสีดำ จะมีราคาที่สูงค่ะ เม็ดหนึ่งก็สองสามพันถ้าเส้นหนึ่ง
วิธี
ก็แพง
แกะไข่มุก
โอ้ วิธีการแกะไข่มุก อันนี้ก็จะเป็นคนสาธิตให้ดู แต่ไข่มุกที่นี่สวยมากนะคะ เม็ดใหญ่ดำ อันนี้เจอสาวไทยถามไกด์ว่าฉันมาตั้งไกลมีคนไทยไหม บอกมีเขาเซอร์ไพรส์เขาน้องเขาจะเปิดร้านอยู่ในเมือง อันนี้จะเป็นเรือที่ให้เช่า คือนั่งได้สี่คนหกคนนี่นะคะ จะมีสองสามห้องนอน มีบาร์บีคิวให้ ก็นั่งรอดูพระอาทิตย์ตก มันไม่มีคนเยอะค่ะ มันจะเป็นส่วนตัวมาก อันนี้มองเห็นปะการัง มันไม่ มันเงียบสงบดีนะคะ มันก็สวยค่ะ ชมพระอาทิตย์ตก เวลาจะต่างจากบ้านเรานะคะ บ้านเราพระอาทิตย์ขึ้น ที่นี่จะเป็นพระอาทิตย์ตก ไปใหม่ๆไม่รู้ถามแล้วถามอีกว่าวันนี้ที่เมืองไทยวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ อันนี้เราพายไปที่เกาะ เก็บกลับมาไม่ได้ อันนี้จะเป็นสนามบินที่เข็นกระเป๋ามันน่ารักเลยถ่ายดู อาหารเราชอบผลไม้ตอนเช้าจะทานแต่ผลไม้ค่ะ อันนี้เป็นรถที่เราเช่าอีก ที่หนึ่งนะคะ ได้รสชาติเช่าทั้งรถมอเตอร์ไซค์ทั้งเรือค่ะ อาหารเช้ามันก็จะแบบเดิมๆ ลองดูปะการัง
อันนี้การจากไปเขาก็